SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทต่อ 20 Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ 15 วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูก อย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนขอมาเลยนะ หลังจากที่ Legend Stage ด่านของ Fate เนี่ย หรือการหากิลกาเมสเนี่ย มีการปรับใหม่เนาะวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นนะครับว่ามันเนี่ยควรจะเล่นอะไรยังไง จัดทีมยังไงนะครับผมมีคนบอกว่าขอแนวทางหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือในความคิดของผมเนี่ย ตอนนี้เนาะตัว Full AOE เนี่ยไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่แล้วสำหรับการฆ่าบอสนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันว่าเป็นด่านไหนนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ มันจะอยู่นี่เลย Legend Stage จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หลายๆคนถามว่า Legend Stage อยู่ไหนนะ ก็อยู่ใน Story Mode ธรรมดาแหละจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ Golden Castle มันก็อยู่ที่ Act 3 Act 2 Act 1เนี่ยก็คือไปหาได้เลย แต่ว่าประเด็นหลักๆที่มันยากเนี่ยคือ Act 3เนาะคือถ้าคุณเล่น Act 3 ผ่านเนี่ย Act 2 Act 1เนี่ยไม่ต้องซีเรียสแล้ว เพราะมันง่ายมากๆแล้วนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตัวด่านเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น มันทำให้คนเนี่ยต้องอยู่หน้าจอ หรือว่าทำการโฟกัสว่ามอนจะหลุดอะไรมากน้อยแค่ไหนมากขึ้น แปลว่าการเล่นของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ตายตัวซะขนาดนั้น มันจะไม่ได้มีpattern ว่าวางแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะชนะ 100%แต่ว่าของผมเนี่ยการันตีแน่นอนว่าเฮ้ยทำตามอยู่หน้าจอมีการขายตัววางตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะผ่านแน่นอนนะครับผมโอเค ทีมที่ผมจะแนะนำเลยก็เป็นทีมนี้นะครับ จะเป็นใช้ตัวละครเบจิต้านะคือถ้าตัวละครตัวแรกเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะจะมีเบจิต้านะแล้วก็แลนเซอร์คือถ้าเป็นแลนเซอร์ได้จะดีมากๆนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ได้ EVO แลนเซอร์เลยแลนเซอร์เนี่ยจะสามารถเล่นด่านนี้ได้ง่ายกว่า แต่ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเขายังไม่สามารถหาได้ แต่ถ้าใคร EVO แล้วเนี่ยใช้ได้เลยนะ ตัวมันก็เก่งระดับหนึ่งแต่ผมจะใช้เป็นเบจิต้าแล้วกันนะครับ basic basic เลย ตัวละครตัวต่อมานะครับจะเป็นรอมกับแรมนะคือมันสามารถหาได้จากอีเวนต์ใหม่เลยนะครับสำหรับคนที่ drop มาแล้วแล้วก็ EVO มาแล้วเนาะแต่ถ้าไม่มีน้องเนี่ยให้ใช้ตัวอะไรได้บ้างโกโจก็ใช้ได้นะแต่ผมมองว่าเก่งไม่เท่า อีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยว่า recommend มากๆเก่งมากๆเลยก็คือตัวละครอย่างโทจิ คือโทจิเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ โทจิเนี่ยเก่งมากๆ ใช้โทจิก็ได้นะครับผมโอเค แล้วก็อีก 2 ตัวที่จะแนะนำนะอีก 2 ตัวที่จะแนะนำนะครับเป็นคอโคไดนะคอโคไดเนี่ยเอามาช่วย slow ทำให้เคลียร์มอนในช่วงแรกง่ายขึ้น แล้วก็ตัวที่ผมจะใส่ไปเล่นในวันนี้ก็เป็นซาสึเกะนะครับ เอาไป stun บอสแล้วก็ stun มอนด้วย แต่ถ้าคุณไม่มีซาสึเกะหรือไม่ได้อีโวซาสึเกะเนี่ยให้ใช้ตัวอะไรดีพี่ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนซาสึเกะเป็นตัวอื่นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ใช้เป็นฟูบุกิก็ได้ มันจะทำให้ ตัวทีมเราเนี่ยหลากหลายขึ้นก็คือตีเร็วขึ้น แถมมี cleanse ให้ด้วยก็คือ passive ของฟูบุกิเนี่ยครับ Protective Barrier นะ แต่ซาสึเกะมันก็หา EVO ได้ ซึ่งผมวันนี้ผมจะใช้ซาสึเกะให้ดูนะครับ ถ้าเอาฟูบุกิมามันก็จะดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ลองไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูนะครับผม Legend Stage Golden Castle แล้วก็ The King of Hero นะ แต่ถ้าใครอย่างที่บอกนะ แต่ถ้าใครเล่น Act 2 Act 1 อะไรเงี้ย มันจะง่ายกว่าแหละ แต่ของผมมันจะลงด่านยากให้ดูเลยนะครับผมว่ามันผ่านได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ แล้วก็ประเด็นหลักๆเลยคือมันจะอยู่ตอนเลือก debuff นะครับ ประเด็นหลักๆเลยคือมันจะอยู่ตอนที่เราเลือก debuff เนี่ยแหละว่าเราจะเลือก debuff อะไร ผมแนะนำเป็น debuff debuff เดียวเลย มันเล่นไม่ได้ยากขนาดนั้น ดูยากที่สุดนะ แต่ง่ายที่สุดแล้วครับ ที่ผมจะเลือกเป็นประจำนะ จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ เป็นไปได้ให้เลือกแชมเปี้ยนนะ คืออันอื่นเนี่ยผมไม่ recommend เลย ไม่ว่าจะเป็น heal regeneration หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเห็นไหม quirk อะไรเงี้ยมันเลือกให้แล้ว ผมก็ถ้าผมพลาดไปผมจะทำการ re ใหม่นะครับ ก็กดเริ่มเกมไปก่อนเลย แล้วก็กดตั้งค่าแล้วก็ rematch ใหม่มะร้อยมันขึ้น wave แรกก่อน อ่ะ rematch ใหม่ อ่ะ ถ้ามันมาอย่างเงี้ย Twice ผมก็ไม่แนะนำเลย Revitalize เนี่ยก็ไม่มากๆเลย Immune ก็ไม่เลยนะครับ อ่ะ re ใหม่ ไม่เจอก็ re ต่อไปครับ โอเค เจอแชมเปี้ยนให้กดเลยนะครับผม เอาแชมเปี้ยนนะ แล้วก็เริ่มเล่นได้เลยครับ ก็ต้องบริหารเงินดีๆ อย่างที่ผมบอกเลยเรื่องของการบริหารนะครับ อาจจะช้ากว่าผม wave หนึ่งหรืออะไรเงี้ยต้องวางแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะวางเบจิต้าที่ wave ที่ 3 นะครับ วางตัวตังให้ครบก่อน แล้วก็อัพ1ตัวแล้วก็วางเบจิต้า wave 3เนาะ วางให้ครบทุกตัวไปเลยครับ อันนี้แล้วแต่ ID เพื่อนๆแล้วนะว่าเพื่อนๆมีตัวตังไม่มีตัวตังอะไรยังไงของผมมันเล่นง่ายขึ้นเพราะมีตัวตังเนาะนี่ครับ วางลงไป แล้วผมก็จะอัพ1ตัว ปึ๊บ อ่ะเนี่ย wave ที่3เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มวางเบจิต้าแล้วอย่างน้อยคือผมขอให้อัพ Speed Wagon ของเพื่อนๆอาจจะวางตัวให้ครบแล้ววางเบจิต้าเลยก็ได้ ถ้าไม่มี buff fortune เนาะ buff เงินเนี่ยถ้าไม่มีนะครับ คืออย่างน้อย wave 4มันจะเดินมาพอดีเนี่ยอ่ะนี่ผมจะวางตรงนี้เลยครับ1ตัว แล้วผมก็จะวางตรงนี้อีก1ตัว นะ แล้วก็ รอมันตีไปครับ รอมันเคลียร์มอนไป ต้องดูตลอดด้วยนะว่าเบจิต้าของคุณเนี่ยเคลียร์มอนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมจะวาง2ตัวเลย คือมันเล่นยากขึ้นครับ ตอนนี้มันปรับมาผมก็จะวาง2ตัวเลย อย่างนี้เลย เราก็จะวางตัว slow ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ ครับ วางตรงนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็กลับไปอัพตังยาวๆเลยโอเคจังหวะนี้ก็อัพได้เท่าไหร่ก็อัพไปครับตัง อ่ะบอสเกิดแล้ว ถ้าเลือกแชมเปี้ยนมา wave 6บอสจะเกิดแล้วเนาะพออัพตังมาถึง wave 6เนี่ยเดี๋ยวเริ่มอัพเบจิต้าตัวไหนได้แหละผมจะอัพเป็นกาลิกันนะครับ อัพแค่เป็นกาลิกันเฉยๆ แค่นี้เดี๋ยวก็ฆ่าบอสได้แหละ เพราะเวจิต้ามันแรงนะครับผมก็เอาไปอัพตังต่อ ถ้าเพื่อนๆฆ่าบอส wave 6ไม่ตายให้อัพเบจิต้าอีกตัวนะเป็นกาลิกันเหมือนกันนะครับมันจะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าเบจิต้าของผมเป็น Dead Eye นะครับถ้าใครเอาตัว debuff มาอีกตัวไม่ชัวร์วางไปเลยก็ได้อย่างเช่นอ่ะผมวางซาสึเกะเพิ่มไปเลยเห็นปะ มันวางไปได้เลยครับมันไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเงินขนาดนั้นนะ แต่จะซีเรียสเรื่องเงินหากเอาโกโจมาถ้าเอาโกโจมาเนี่ยต้องซีเรียสเรื่องเงินนิดนึงครับเพราะว่าโกโจจะเงินไม่ถึงนะครับวางแบบผมไม่ได้นะคือส่วนใหญ่ผมก็เลยจะแนะนำว่าแบบ Full AOE มันไม่น่าเล่นสักเท่าไหร่แล้วน่าจะเอาเรมรอมเรมแรม ผมแม่งจำชื่อไม่ได้นะครับเรมรอมเรมแรมนะ หรือไม่ก็ตัวละคร อย่างโทจินะครับผม โอเคพออัพเงินเต็มเรียบร้อยเนี่ยผมจะเริ่มวาง เรมรอมเรมแรมของผมแหละ ผมจะวางไปเลยครับ4ตัว แล้วก็เริ่มอัพไปเลย1ตัวผมจะอัพให้ตันไปทีละตัวเลยครับ แล้วระหว่างนี้ก็ วาง stun ตรงนี้ วางระหว่างตรงนี้ ถ้าเอาโทจิมาก็วางแบบนี้ได้เลยนะวางชิดๆแบบนี้ไปเลยครับตรงทางลง คือถ้าเอาโทจิมาต้องอัพโทจิให้ได้ขั้นแบบว่าขั้นที่มันสามารถ swap อาวุธได้นะครับแล้วค่อย swap อาวุธแล้วก็ปรับเป็นตีบอสนะแต่ถ้า เนี่ย เอาตัวเดียวมากับผมเนี่ยมันสามารถปรับเป็นบอสได้เลยนะปรับทิ้งไว้เลยครับปรับ priority เป็นบอสให้หมดเนาะแล้วก็อัพไปทีละตัวเลยครับ ผมอัพตัวนี้ด้วยอัพปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยแล้วก็ปรับ priority เป็นบอส ที่ผมเอาซาสึเกะมามันดีตรงไหนทุกคนมันวางได้4ตัวนะตรงนี้ stun ได้ slow ได้ผมก็เอาซาสึเกะวางตรงนี้ต่อ วางตรงนี้ต่อนี่มันก็จะ stun slow เพิ่มนะครับ คิวกาเมสเกิดละ ก็ได้ประมาณ3ตัวครับสำหรับ เรมกับแรม อ่ะผมก็ขายไปครับแล้วก็อัพไป หลังจากนั้นผมจะกด skill เลย บอสจะตายไวมากครับสำหรับเอาทีมนี้มานะทีมนี้คือบอสจะตายแบบ ไวมากๆ คุณดูเลือดบอส ไวมากๆ แต่มอนตรงนี้จะหลุดนะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะมีหลุดบ้าง ถ้าไม่เอา Full AOE มา แต่มันจะการันตีค่าบอสได้นะ เดี๋ยวคุณดูบอสนี่ เรียบร้อยครับ ฆ่าบอสเป็นที่เรียบร้อยก็หลังจากนั้นก็ sell all ครับ แล้วคุณก็มาวางตัวตรงนี้ วางเบจิต้า วาง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัว stun วางไปเลยครับ แล้วก็อัพไป คือถ้าคุณเอา ตัวเดียวกับผมมานะ อัพแค่นี้พอละมันก็เงินมันก็จะพอพอดี แต่ถ้าเงินไม่พอก็อัพไปถึงขั้นที่มันเป็น Full AOE เฉยๆก็ได้ครับ แต่ถ้าเอาโทจิมาเนี่ยก็อัพให้มันเป็นขั้น Full AOE เฉยๆก็ได้ เหมือนกัน มันคล้ายๆกัน ตัวละครมันคล้ายๆกันแหละครับ มันฆ่าบอสไวมากๆนะ คือทีมนี้จะเน้นเป็นการฆ่าบอสซะส่วนใหญ่ เล่นยุ่งยากนิดนึง แต่ผมเล่นมาประมาณ 4-5 ตาแล้วก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย ผมก็ผ่านทุกตานะก็เล่นแบบนี้pattern แบบนี้ แล้วก็ผ่านตลอดผ่านตลอดเลย แต่ยังไม่ได้ลองการที่เล่นไม่มี buff เงินนะ แล้วก็ตัวละครที่ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับ สามารถหาได้ทุกตัวเลยนะ ณ ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะคอนเทนต์ไหนในเกมตอนนี้โทจิก็ยังหาได้อยู่ ตัวละครตัวนี้ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยก็ยังหาได้อยู่ ไม่มีตัวไหนที่ไม่สามารถหาได้เลยครับ ณ ปัจจุบัน หาได้ทุกตัว โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าด่านนี้ผ่านด่านก่อนหน้านี้จะง่ายกว่านี้ Act 2ถ้าทุกคนหากิลกาเมสนะ หรือ Act 1นะครับ คนมาเคลียร์ quest กิลกาเมสมันก็จะลงง่ายกว่านี้เยอะเลยครับผม ส่วนใครจะเก็บ Commander Seal เอาไปแลกพวก essence อะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าไปลองดูคลิป AFK ของผมดีกว่า มันก็จะง่ายกว่าเนาะ ถ้าใครอยากจะแลก พวกไอเทมจาก phase อะไรเงี้ย เนี่ย Command Seal เอามาแลกนู่นนี่นั่นก็ไปดูคลิป AFK ดีกว่านะครับ มันจะสะดวกสบายกว่านี้เยอะเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ขอเข้ามานะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเล่นมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย